สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ตามทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวนะสำหรับการ์ด เอโรนี่นะผมจะเล่นเป็นตัว EVO นะครับ ซึ่ง เปอร์เซ็นต์ต่างจากตำนานอยู่ประมาณ 5% นะไม่ได้5% 10% ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ ก็ buff ของ EVO เอโรนี่เนี่ยมันจะเป็นแบบ มีเป็นหมู ทอยหน้าหลังแล้วเตะได้นะครับ ก็คือเป็น ปืนหมัดสวิตช์นั่นเองนะ ผมจะอัพแค่29นะครับ ก็เริ่มเล่นเลยกัน ผมจะเล่น แหมรีวิวยังไงดีวะ อ่าน skill กันสักนิดนึงนะครับ ลืมอ่าน skill ขออภัย นะ มาใหม่ skill ที่1เนี่ย เมื่อตกพื้นที่ของมุมนะโอกาส 80% นะครับ สร้างวงเวทนะครับ ซึ่ง แหมอ่านในนี้ไม่ลำบากว่ะ แล้วก็เมื่อตก landmark นะครับ หรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 75 เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณในพื้นที่ทีมที่เลือกนะครับ และก่อสร้าง landmark อัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเรียกแบบ เรียกฝ่ายตรงข้ามในแบบสุ่มนะ สุ่มในแถวนะครับ ไม่ได้สุ่ม ทั่วทุกกระดานนะครับ แล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้าม warp ไป warp มา2ครั้งเนี่ยก็เป็น skill ใบเหลืองใบแดงอะนะ2ครั้งนะครับส่งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปก่อล้าง 80% แล้วก็ เมื่อตกที่หัวมุมเนี่ย 80 ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของเรานะครับ เพิ่ม 30% ลูกเต๋า double นะครับ แล้วก็เบิ้ล3ครั้งก็ 80% นะครับ ไปที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวใน แหม ลงลีกเลยด้วยกัน ลงลีกเลย มันห้าวอยู่แล้วครับ การ์ดนี้มันจัดได้หลายเซตนะ อุ้ย เจอสายนี้ด้วยว่ะ ผมไม่ได้เอา อ๋อ ผมเอาปืนฟองมา ผมเอาปืนฟองอันนี้มานะครับ กันเขาป้ายสีนะ โอ้โห เบิ้ล2สวยอยู่ ทำไมเบิ้ลแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นวะ เบิ้ลแบบเบิ้ลเฉยๆอ่ะ เช่นเคยนะครับ รีวิวของผมจะไม่โฟกัสแพ้ชนะนะครับ มาดูเรื่องของ skill นะครับ เฮ้ย ใจเย็นลูกพี่ เขาน่านั่นน่ะ กระตุกนิดนึงนะครับขออภัยคนดูนะครับอ้าวโดนขังไปดิ ยกเว้นออกไหม ทาสีเขาไม่ติดนะครับเจอปืนฟองผม อ้าวตายดิแบบเนี้ย นี่ครับเรียกเขาครับ เห็นไหมวงเวทนะครับขึ้นตามหัวมุมนะที่เรา ไปตกนะครับ เขาน่าจะล้มแล้วมั้ง โอ้โหป้ายสีติดอีก กันเคเบิล12แล้วกันครับ แบบนี้เราได้เปรียบหลายขุมเลยครับ ไม่มีตังค์อะเด้ เซตที่ผมใช้เป็นแบบนี้นะ หรือว่าใครจะปรับเปลี่ยนเซตได้ตลอดนะ ผมเชื่อเลยว่าการนี้เปลี่ยนได้เซตได้ตลอดนะครับ บางคนอาจจะใส่หลุมดำอาจจะใส่หลุมมุดอะไรเงี้ยนะได้หมดเลย คือแม่งฟรีสไตล์มากเลยการเนี้ย โอ้โหเบิ้ล2ไม่มีประโยชน์ครับแบบนี้ โอ้เบิ้ล2ได้ไงวะ โอ้โห โอ้ย มึงไปเบิ้ล2ทำไมวะน่ะ อ่ะจบวิกไปครับ พอดีแลนมันผุดขึ้นมานะ อ่ะอีกสักเกมแล้วกันนะครับอีกสักเกมเดี๋ยวไม่เห็นภาพ คือถ้าเรามีวงเวทอยู่ที่จุดสตาร์ทอ่ะยังไงเราได้เปรียบแน่นอนถ้าเราใส่พวก จี้ที่กลับหัวมุมแบบนี้นะกลับแบบจุดสตาร์ทอย่างเช่น พวกเลนมอนพวกเลมอนมอนเตอร์อย่างเงี้ย แล้วก็วิธีการสังเกตว่าตัวไหนคือตัวตำนานหรือตัวไหนคือ อีโวนะครับ มันอยู่ที่ ความยาวของทรงผมแล้วก็อาวุธที่ถือนะครับ เนี่ย พอเป็นตัว อีโว เหมือนแบบชาวบลิงก์อ่ะเข้าใจใช่ไหม คนที่เป็นแฟนคลับแบ็คพิงค์น่าจะรู้จักนะบลิงก์คืออะไรนะครับ น่าจะไม่งง ถือกระบองแบบ เล็กๆอย่างนี้นะครับ ชาวบลิงก์ เขาน่าจะทอย4ผมว่า อ้าว อ๋อ ทอยถอยหลังว่ะ โอ้โห มีเตะด้วยอ่ะ โล่มเลย เหลือขั้นหนึ่งครับ ดีที่ผมเอารองเท้าไอ้นี่มาวะ รองเท้าโลดอก บางคนอาจจะใส่รองเท้าโล่ธรรมดาหรือว่าแบบ จะใส่เป็นหมัดเตะก็ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่ตัวนี้ที่ไม่มีบัฟอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ หมวกผมแตกอ่ะ โอ้โห หมวกแตก เชี่ย โอ้โห อย่างทุเรศเลยอะ โอ้ ตายตายตาย หมวกแตกเฉยเลยครับ เอาไงเดี๋ยว ต้องรอวนอ่ะ โอ้โห พอโล่หมดหมวกแตกเลยครับ ชิบหาย แบบนี้เรียกไม่ได้นะ เพราะว่า เขาไม่ได้อยู่ในลายเดียวกันนะครับ เอาไงดีวะ ยังไงมันเบิ้ล มันน่าจะมา10อะผมว่า เขาเบิ้ล12ไม่ได้แน่นอน ใบเหลืองใบแดงครับ หมวกกูยังเหลือนะเฮ้ย โอ้โห แม่งเตะกระจายเลยว่ะทุกคน อย่าบอกนะ หมวกกูแตกอ่ะ What โอ้โห โคตรเน่าเลย ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะ ดูคร่าวๆนะครับ คือแบบมันก็ จะว่าไปก็เก่งก็เก่งนะ จะว่าเก่งก็เก่ง จะว่าไม่เก่งก็ไม่เก่งนะครับ คือตัวมันค่อนข้างเปราะ นะครับ คือมันไม่มี ถ้ามันมีตัวป้องกันในตัวสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย สัก skill หนึ่งเนี้ยก็ มันจะเก่งกว่านี้นะครับ แต่เท่าที่นี้ก็ เอาเรื่องอยู่นะ เรื่องของ ความสมดุลเกมก็น่าจะหายไปหน่อยนึงนะ พอตัวนี้มานะครับอ่ะใครยังไม่ปิดอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับคลิปรีวิวขอจบแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า